เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่สองกันแล้ว เดี๋ยวสำหรับ part นี้จะมาสร้างบ้านกันนะ อย่างแรกเลย เอ่อ เอาไม้ออกมาก่อน แล้วก็เอา dark เรามี dark ด้วยเหรอ ไม่ใช่ดิ เอาไม้ birch ออกมานะ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาวางเสาบ้านกันก่อน อืม จะสร้างตรงนี้แหละนะ ผมก็ได้ขุดดินตรงนี้ออกไปเรียบร้อย ทุบหญ้าไปด้วย นี่ ทุบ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  อย่าเกะกะนะ โอเค ปึ๊บ วางแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่างสี่บล็อกน่าจะโอเคแล้ว แล้วก็ เอ่อ ทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ วาง อ่ะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ทางเข้าก็เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะ ทางเข้า เดี๋ยว ชึบ วางไม้ โอเค เดี๋ยวนะ เพิ่งจะเปิดคลิป โอ้โห มืดซะละ งั้นก็ วาง เอ่อ กำแพงไปก่อน ชึบ ชึบ กำแพงบ้านนะ เออโอ ไม้หมด ครับเพิ่ม อ่า สูงสี่บล็อก ตรงนี้ก็นับจากตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ จึ๊บ สอง สาม สี่ โอเค เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ วาง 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 โอเค ประมาณนี้ แล้วก็พื้น เดี๋ยวเอาเป็นพื้นหินก็แล้วกันนะ มีหินอยู่ ผมว่าหินไม่พอแน่ เดี๋ยวครับเป็นสแลบก็แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เอ่อ ครับ ที่ขุดดินมาก่อน ปึ๊บ เอ่อ ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้ คงไม่อยู่ใกล้ๆนี้มั่งนะ ขุดดินตรงนี้ออกไปเลย เดี๋ยวจะวางเป็นพื้นหินเนาะ ชึบ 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 ขุด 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 อ่า ก่อนอื่นเลย นอนก่อนนะ ยังไม่อยากปะทะกับ monster สักเท่าไหร่ อ่า เช้าเป็นที่เรียบร้อย เหมือนซอมบี้มันจะอยู่ใต้ดินแถวๆนี้นะ ถ้ำอยู่ใต้ดินเหรอ อืม ไม่รู้อะ มาขุดดินตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ครับเป็นสแลบ ปึ๊บ เอ่อ ห้าสิบเก้าอัน หวังว่าจะพอนะ ขุด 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 ตอนนี้ก็ขุดดินตรงนี้หมดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาวางหินกันเลย วางพื้น จึ๊บ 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 แบบนี้ วาง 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 อ่าฮะ หินจะพอไหมนี่ พอหรือเปล่า อ่ะ อ้าว วางพลาดได้ไง จึ๊บ อ่ะ ที่ขุดพังอีก โอ้โห จึ๊บ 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 โอเค เหลือหกอัน ไม่น่าพอนะ หมดเป็นที่เรียบร้อย ครับ ในตัวเหลือสิบเอ็ดนะ ปึ๊บ ได้มาอีกสิบแปด ยังไงก็ไม่พอ ดูจากตรงนี้ละ ขาดอีก โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันน่ะ หินหมดนะ เดี๋ยวไปขุดหินก่อน อู้ ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะ งั้นเดี๋ยวขุดหินตรงนี้ก็แล้วกัน เอ่อ เอาดินออกมา ทำเป็นบันไดลงไปเลย จึ๊บ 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 หวังว่าจะไม่มี เอ่อ creeper นะ โอเค ขุด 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 ขุดมาก่อน สำรวจแป๊บ อ่า ทางตันนะ งั้นก็ขุดสบายเลย โอ้ ตรงนี้มีฐานด้วยนะ แล้วก็ โอ้โห ในถ้ำ โคตรกว้างเลย เดี๋ยวค่อยมาสำรวจทีหลังนะ เดี๋ยวขอสร้างบ้านก่อน แล้วก็เอาถ่านไปด้วยเล็กน้อย หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเดินมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ยังไม่หมดอีก ขุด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  โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ กลับบ้านเรา เอ่อ ได้มา สี่สิบหก ก้อน น่าจะพอละ ครับ เป็นสแลบ ปึ๊บ ได้หกอันนะ นี่ วางไปเลย หนึ่ง จึง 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 ตึง โอเค พอดีเป๊ะนะ แล้วก็ย้ายเข้าของไว้ในบ้าน หรือว่ายังไม่ย้ายดี บ้านก็ยังไม่เสร็จ งั้นก็เอาไว้ที่เดิม เอ่อ ทราย อ่า เดี๋ยวไปขุดทรายก่อน เพื่อที่จะเผาเป็นกระจกนะ ทรายตรงนู้น ตรงนู้นนะ เอ่อ ตรงนี้ก็ได้ เอามาสักประมาณหกก้อน ชึบ นี่ ตรงนี้ ชึบ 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 ขุดมาให้หมด เก้าแล้วนะ อ่ะ สิบสี่ก้อนน่าจะพอละมั้งนะ ทราย เอ่อ แล้วก็เอาดินเหนียวไปด้วย ดินเหนียว นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ชึบ พอก่อนนะ ขึ้นหายใจ หายใจ โอเค ไม่ ได้ดินเหนียวมา เอ่อ ยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวมาเผากระจกกันก่อนเลยแล้วกัน ทราย แล้วก็ถ่านใส่ไปสองก้อน ระหว่างรอ เอ่อ เผากระจก เราก็มาสร้างบ้านกันต่อนะ ปึ๊บ ชึบ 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 เอ่อ ตรงนี้ กดวางผิด อ่ะ ปึ๊บ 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 ตรงนี้เป็นประตู ตรงนี้ใส่เป็นกระจก ปึ๊บ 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 โอเค ไม้เราน่าจะพออยู่มั้ง ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ไปตัดเพิ่มนะฮะ ปึ๊บ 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 อ่ะฮะ อ่ะ ครับเพิ่มอีกนิดนึง หลังคาจะเอาเป็นไม้เบิร์ดนะฮะ ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ หลังคา ม เดี๋ยวก่อนนะ เอาไม้ออกมาเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ ต่อบล็อกขึ้นไป ตรงนี้ วางสูงขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะ นี่ จึ๊บจึ๊บ โอเค แล้วก็ปิดไปเลยนะ ชึบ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  โอเคนะ ปิดด้านบนตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวลงไปก่อน ลงแป๊บ แล้วก็ครับ ไม้เบิร์ดออกมา ทำเป็นบันได จึ๊บ สี่สิบอันนะ หวังว่าจะพอนะ สี่สิบ นี่ ทำหลังคาเลย ชึบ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  อ่ะ โอ้โอ้ วางผิดได้ไง ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะมืดอีกแล้วนะฮะ บ้านยังไม่เสร็จเลยนะ มืดละ มืดไวเกินนะ ปึ๊บปึ๊บ เออ ไม้หมด ครับ ต่อ ปึ๊บ ไม้เบิร์ดยังมีอีก โอ้โห เหลือแค่นี้นะ ไม้เบิร์ด ในกล่องไม่มีแล้วนะ ไม่พอแน่นอน โอเค แล้วก็ เอ่อ หลังคา หลังคาประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้งนะ เอ่อ แล้วก็ โอ้ กระจกเผาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับ กระจกแผ่นออกมานะ ได้มา สิบหก วางไปก่อนเลย ปึ๊บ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  เหลือแปดละ เหลือสี่ โอ้โห ไม่พอเดี๋ยวครับเพิ่ม ชึบ เอามาอีก สิบหกอัน ปึ๊บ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  ชึบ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  ชึบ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  โอเค เรียบร้อย ปักไฟในบ้านนิดนึงนะ มันมืดนะ แล้วก็ประตู อ่า ประตู ใส่ประตูเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ครับ เป็น แท็บดอ วาง ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ ชึบ ตกแต่งนิดหน่อย ไม่สวยเลยนะ ทุบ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  ทุบออกก่อน ทุบออกก่อน เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลัง แล้วก็ตอนนี้ก็มืด อ้าว เตียงหาย เดี๋ยว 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 ใครทุบเตียง อ่า ปึ๊บปึ๊บ นอนก่อน มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว โอเค แล้วก็ครับ สแลบ ไม้เบิร์ดออกมา เอาละ ขึ้นไปบนหลังคานะ วางสแลบไปเลยนะ กันมอนเตอร์เกิด นี่ วาง โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ หลังคาบ้าน เอาแค่นี้แหละนะ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินเหนียวมาเผาก่อน เอ่อ ถ่าน เอาถ่านออกมา ใส่เข้าไปสองก้อน แล้วก็ คราฟทอดด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้มาสามสิบสอง ปักท็อตไปเลย ปักท็อตรอบบ้านเลยนะ ปึ๊บ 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 เชิบ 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 โอเค แล้วก็ในบ้านนะ ปัก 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 อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่า โอเค ได้เวลาย้ายของเข้าไปด้านในนะ แต่ก่อนอื่น ครับขวานแป๊บ อ่ะ ได้ขวานมาละ ขุดเตียง เตาคาบ แล้วก็ เอ่อ เตาปล่อยไว้ก่อน กล่องนะ ขุดมา โอ้โห กล่อง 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 เอาโต๊ะ โต๊ะครับ วางไว้ ตรงนี้ ตามด้วยกล่องวางไว้ ตรงนี้ นี่ เก็บดินไป แล้วก็ไม้ ปึ๊บ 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 อ่าฮะ ผงกระดูก เตียง เตียงเอาไว้ตรงนี้ โอเค หิน เก็บไปขนแกะ แอปเปิ้ล เมล็ดข้าว ปลาย่างนะ แล้วก็ข้าว กระจก เก็บไปก่อน แท็บดอ อ่ะ สแลบ อืม น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ถ่าน ถังน้ำ อ่า ประตูด้วย เก็บไปเลยนะ เอาละ ดินเหนียวเรา เผาเสร็จยัง ได้มาสิบสี่อันนะ ครับเป็นเจกันก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระถางดอกไม้ โอเค ได้มาสามนะ เก็บดินเหนียวไป ปึ๊บ ต้นอ้อยเก็บไปก่อน ยังไม่ปลูกตอนนี้นะ เอาละกระถางต้นไม้ อืม เอาวางไว้ตรงไหนดี หน้าบ้านเหรอ ได้อยู่นะ แล้วก็เอาเป็นต้นไม้ก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ใส่ไว้ในกระถาง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทำทางนิดนึง นี่ ประมาณนี้ เหลืออีกอันนึงนะ ดินเหนียว โอเค แล้วก็ย้ายเตาเข้าไปด้านใน ปึ๊บ แล้วก็คราฟเตาเพิ่มอีกอันนึง อ่า วางไว้ตรงนี้ แล้วก็คราฟกล่องเพิ่ม ปึ๊บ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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ เพิ่มมาอีกสี่กล่อง วาง วางแบบนี้ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกัน เก็บหินไป แล้วก็ เอ่อ กระถางต้นไม้อีกอันนึง เอาไว้ไหนดี อืม เอากระถางต้นไม้ไว้ไหนดี อัน วางไว้บนโต๊ะครับก็แล้วกัน แล้วก็ นี่ เอาต้นเบิร์ดมาใส่ โอเค ประมาณนี้นะ เก็บ อ่า ดินเหนียวไป ปึ๊บ ปึ๊บ พิกแอค เก็บไป โฮ เก็บไปนะ เอ่อ ไม้ สอง ปึ๊บ นี่ ทำที่เหยียบ อ่ะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาอาหารออกมาก่อน ปลา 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 ปลาจะหมด โอ้โห อาหารจะหมดนะฮะ เดี๋ยวไปล่าปลาแป๊บหนึ่ง ไหนเอ่ย มีปลาไหมเอ่ย แม่น้ำนี้ โอ้โห ปลาไม่เกิดเลยนะ เป็นชาวประมงแป๊บ ดำน้ำไปดูซิปลาอยู่ไหน อ่า นี่ไง สองตัวนะ โอ้โห อย่างเยอะ ชึบ อ่า จะว่ายน้ำหนีไปไหน มานี่ โอเค มีอีกไหม มีอีกไหม ได้มาแค่สองตัวเอง เอ่อ นี่ไง เกิดมาแล้วอีกตัวหนึ่ง มาเป็นอาหารซะดีๆ ชึบ โอเค อู้ ตรงนี้ ฝูงปลาอีกสามตัว ปึ๊บ ย่อย ชึบ ชึบ อ่าฮะ ชึบ ชึบ โอเค เรียบร้อย ได้มาอีกหกตัวนะ ปลาแซลมอน เอ่อย่างปลาก่อน ย่างปลา ปึ๊บ เนี่ย ได้ยินเสียงซอมบี้อีกแล้ว อืม สงสัยจะอยู่ใต้บ้านเรานี่แหละ นะ น่าจะมีถ้ำอยู่ด้านล่าง แต่ไม่รู้ตรงไหนนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมาดูฟาร์มของเราก่อนว่ามีอะไรโตบ้างแล้ว ข้าวโต ปึ๊บปึ๊บ โอเค ข้าวโต ปึ๊บ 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 อ่าฮะ แครอทก็โตนะ ปึ๊บ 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 แครอทโตเป็นที่เรียบร้อย มันฝรั่งก็โตนะ เก็บมันฝรั่งมา ปึ๊บ เอ่อ ต้นนี้ยังไม่โต ปึ๊บ โอเค ได้มาสิบนะ เอาละ เก็บแครอทกับมันฝรั่งแป๊บ เดี๋ยวเราแยกกล่องอาหารไว้เลยแล้วกัน เอ่อ เอาแอปเปิลออกมา กล่องอาหาร เอาเป็นกล่องบนสุดก็แล้วกัน ข้าว แครอท มันฝรั่ง เมล็ดซีด แล้วก็แอปเปิล ปลา โอเค มีประมาณนี้ เอาละนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น่าจะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ